สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องนโมนะคะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องจุ่ม babythree วี หนึ่งนะคะก็เป็นกล่องจุ่มแรกในชีวิตเลยเนาะนี่คือไม่เคยแกะกล่องจุ่มอะไรมาก่อนเลย นี่คือกล่องจุ่มแรกดู
ก็คือกล่องจุ่มแรกของเราตื่นเต้นมากๆ นี่เรามา ยี่สิบ วันเนี่ยก็จะได้ในกล่องจุ่มแรกในชีวิตเลยนะคะเป็นกล่องจุ่ม babythree วี หนึ่งนะคะ เป็นกล่องจุ่ม babythree วี หนึ่ง มาเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ตื่นเต้นก็คือแบบรอมา ยี่สิบ วันเพราะว่าไม่ได้สิ่งนี้นะคะ เพราะว่าแบบ เก็บอดทนรอนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยค่ะ เราอยากได้ตัว นี้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม อันดับสี่อันดับห้านะคะ อันที่ไม่อยากได้ก็คือสามตัวนี้นะคะลุ้นตัว secret ที่แกะกล่องแรกในชีวิตเนี่ยลุ้นเลย มาแกะกันเลยตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นนะเนี่ย แกะยังไงเนี่ย อย่างนี้อะเป็นอย่างนี้อะ ตื่นเต้นนะเนี่ย แต่เราจะไม่ดูการ์ด แกะอย่างเงี้ยแกะยังไงอะเราไม่เคยแกะเลยอะ แกะยังไงอะอย่างนี้หรอ กลัวขาด อย่างนี้หรอ ตื่นเต้นนะไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ดการ์ดอยู่ในนี้ อย่างนี้หรอ เฮ้ยน่ารักอ่ะนี่เราไม่เคยแกะมาก่อนนะเนี่ย babythree ตื่นเต้นอ่ะแกะเลยนะ ตัวอะไรอ่ะ หลับตานะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ น้องช้าง ตาแก้วตอนแรกรู้ว่าตาแก้วจะไม่น่ารักแต่ว่ามันน่ารักมากได้ช้าง น่ารักมาก ไม่เป็นไรตาแก้วไม่เป็นไรเพราะว่าตาแก้วน่ารักเหมือนกัน อืมแต่ไม่อยากได้ตาแก้วอะแต่ไม่เป็นไรเพราะมันน่ารักมาก อืมน้องร้องไห้แต่ไม่เป็นไรเพราะน้องน่ารักเหมือนกันดูดิ น่ารักเป็นน้องมาดูการ์ดกัน ดูการ์ดกัน เป็นตัวไหนเอ่ย น้องตัวนี้น้องการ์ดน่ารักเหมือนกันเป็นน้องช้างเนาะ ไม่อยากได้ตากิ้งอ่ะอยากได้ตากิ้ง แบะน้องออกมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจุ่มใหม่นะคะ น่ารักมากอ่ะดูนี่ น้องน่ารักอ่ะ ตาแบบนี้ไม่เป็นไรเพราะน้องก็น่ารักเหมือนกัน ตาร้องไห้ก็น่ารักตอนแรกรู้ว่ามันจะไม่น่ารักนะ แต่ตาร้องไห้น่ารักมาก น่ารักอ่ะนี่น้องช้าง น้องช้าง
โอเคเราได้มาแล้วนะคะ เราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะเช็คการ์ดไหมหรือว่าไม่เช็ค รอบหน้าเดี๋ยวรอดูงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย